ดี
ใส่แล้วลูก
ฮะ วันนี้พี่ไก่ครบ28 วันแล้ว
อะไรอ่ะ3 เดือน
เอ้ย3 เดือน
พ่อนี่เนาะ
โอ้พ่อลืมไป
มีลูกกี่คน
วันที่28วันนี้ครบ3 เดือนแล้ว เนาะ
มันให้ความไปดูด้วยว่า ฮะความเขาจะคิดแต่ก่อนดูอย่างเดียวเหรอ
3 เดือนแล้วความเลย
ความนะ
ความยังฮะ เอาดิ
ความแล้วเมื่อวานก็ความไปดู
อ่า <laughs>
นั่งตา
เดี๋ยว
ดีแล้วตัวเองให้ตา
เดี๋ยวรอเสื้อก่อน
ถอดเถอะพ่อมึงถ่ายอยู่นั่นเองอะ
ถ้าว่าไม่ได้เรา
3 เดือนแล้วเนาะ
ทาอะไรอะป้า
3 เดือนแล้ว
มึงต้องดึง
มันขวางก็ดึงออกสิ โหถ้าอย่างนี้ทาอย่างเดียวหนูก็ทาได้ ทำให้ทุกอย่างแล้วอะ
ให้มันดึงของมันเอง
พอโอ่งไปอาจารย์วิชัยไปคุณเฟิร์นไป
อี
ไปประเมิน
05
ดินเนี่ยไอ้นาง
อ๋อ
ที่หนูนั่งทำเอกสารให้เขา
เออ
ตอนแรกขอบตลอน
เขาผ่านนะ
ไป แล้ว หนู เมื่อวานเขาประชุมที่ศาลากัน ว่าป้าไปสวดมนต์ จากราคาตั้งเกือบ10 ล้าน เหลือ5 ล้านอะศาลา
ฮะ
เล็กมันไม่ จานโอ่งนี่แหละพาไป
ศาลาไหนศาลาวัดอะ
เอา ที่จะสร้างใหม่
โอ้
แล้วมันหายไปไหน5 ล้านกว่า
มันมี3 คน อีกคนนึง8 ล้านอีกคนนึงกี่ล้านไม่รู้อะ เนี่ยจานโอ่งอะเขาไม่เอามาเปิดซองแข่งกันนะเขาเอาไอ้คน5 ล้านมา
คนเดียว
คนเดียว แล้วเล็กไม่เท่าเส้นยาขาว